ค่ะพระอาจารย์คะถ้าเรามีญาติที่เสียชีวิตไปแต่เขาเป็นคนที่ตลอดชีวิตไม่ได้ทำบาปมากไม่ได้ทำบุญมากไม่ได้เข้าวัดเราแล้วก็ ไม่รู้จักเรื่องการกำหนดใจอย่างเงี้ยค่ะ ในระหว่าง7 วันนี้น้องลมควรจะทำอะไรเพื่อช่วยเหลือญาติท่านนี้ได้บ้างคะ
ก็ เจริญ อุทิศเจริญเมตตาธรรมแล้วก็แผ่บุญกุศลให้เขาจ้ะ เมื่อเราเจริญเมตตาธรรมนะกำหนดถึงเขา เมตตาธรรมก็จะไปสว่างไสวในกลางตัวกลางใจเขา แล้วก็ จะ ชำระมลทิน ปฏิฆะความขัดเคือง ทั้งหลายให้เบาบาง กุศลธรรมในกุศลภายในตัวเขา ก็จะสามารถที่จะ เข้าไปเป็นเจ้าเรือนเหนี่ยวนำพลังงานอันบริสุทธิ์ เข้ามา ทำความบริสุทธิ์ ให้กับเขาให้หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งหลาย เมื่อเราแผ่ บุญกุศลไป เกื้อกูลประโยชน์เขาได้ง่ายขึ้น การแผ่เมตตา คือการ ให้ เป็นการเหนี่ยวนำให้กุศลธรรมกุศลจิต ของเขาตั้งขึ้นได้ง่าย ไปส่งคลื่นไปช่วยเหลือเหนี่ยวนำให้ กุศลจิตเขาตั้งขึ้นส่วนการ ให้ส่วนบุญนั้น ก็เป็นการให้พลังงาน คือให้โดยตรงให้พลังงานโดยตรง ก็ ว่าในช่วงนี้ก็ทำสองอย่างนี้นะ
รับทราบค่ะพระอาจารย์ขอบพระคุณค่ะแล้วถ้าน้องลมสร้างองค์พระเป็นชื่อคุณอาด้วยคุณอาจะ
ดีมากดีมากจ้ะดีมาก
ค่ะ
นะ การสร้างองค์พระ คือการ สร้างส่วนหยาบ ตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้น บนโลกมนุษย์นะ เมื่อสร้างส่วนหยาบแล้วนะ เท่ากับอาราธนาท่าน พระนิพพานสถิต บนโลกมนุษย์ นะสิ่งที่ เราให้ชื่อ ให้เป็นชื่อของท่านนะเท่ากับ อาราธนาท่านมา ช่วย เกื้อกูลช่วยเหลือดูแล บุคคลที่เรา ต้องการ จะช่วยนะ ดังนั้นเองความอัศจรรย์ก็จะเกิดขึ้นแก่เขา โดยตรง แต่ความจริงโดยตรงนั่นเราน่ะเป็นผู้ทำนะเราพูดมัน เราเป็นผู้ได้ นะ แต่ ด้วยความปรารถนาดีของเราเราปรารถนาจะช่วยบุคคลนี้ จะลึกชื่อเขาเนื่อง เพราะเนื่องด้วยเพราะเนื่องปรารภเหตุของเขานะ ที่เสียชีวิตลงนะเราจึงได้สร้างองค์พระ ดังนั้นเองผลบุญนี้จึง ผลบุญนี้นะจึงปรากฏมีขึ้นแก่เขา บุญจากการสร้างองค์พระความดีงามนะ ผลบุญนี้ก็จะปรากฏขึ้นทำให้ เขาสามารถ เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ มี สมบัติอันเป็นทิพย์ ดำรงชีวิตอย่างเป็นสุขได้ จ้ะ ก็ประมาณนี้แหละ
ขอบพระคุณค่ะพระอาจารย์เราถ้าคุณอาไม่เคยไปวัดเรามาก่อนเลยเนาะน้องลม ส่งบุญองค์พระให้คุณอาจะไปมหาธรรมกายเจดีย์ถูกไหมคะ
อ๋อคือ เมื่อไม่รู้ไม่เข้าใจนะ ไม่รู้ไม่เข้าใจนะเขาก็ทำไม่ถูกหรอก ไม่รู้ไม่เข้าใจก็ทำไม่ถูก บุญบังเกิดขึ้น เขาก็ไปสู่คติโลกสวรรค์ แล้วแต่ภพภูมิว่าสวรรค์ชั้นไหน ด้วยกำลังบุญนะ จะไปสวรรค์ชั้นไหนก็แล้วแต่กำลังบุญ ทั้งบุญเก่าบุญใหม่ประมวลรวมกัน ก็ประมาณนี้แหละนะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะพระอาจารย์ใจชื้นขึ้นเยอะเลยค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
<laughs>
น้องโรมอาจจะลองฟัง case study ของสตีฟจ็อบส์นะฮะตอนที่เขาเสียชีวิตแล้วเพื่อนเขาคุณฮาวเวิร์ดเขาทำบุญสร้างองค์พระไปฮะหลวงพ่อได้ฝันในฝันให้ นะฮะ
โอ้ขอบพระคุณค่ะพี่ตอง
ครับ ครับแล้วก็อานิสงส์เนี่ยคงมีอานิสงส์เรื่องอื่นด้วยแต่อานิสงส์เนี่ยคือทำให้สตีฟจ็อบส์เนี่ยก็ไป ไม่ได้ไปอยู่ดาวดึงส์แต่น่าไปอยู่ชั้นหนึ่งจาตุนะฮะถ้าจำไม่ผิดจาตุนะครับ ครับสายคนทันครับลองฟัง
สาธุค่ะ
case study ของสตีฟจ็อบส์ฮะหลวงพ่อท่านฝันชัดเจนนะครับเกี่ยวกับอานิสงส์ของการสร้างองค์พระฮะแล้วก็นี่น่าจะเป็นบุญหลักด้วยครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
คุณยายอาจารย์ท่านเคยสอนไว้ว่าคนที่มีบุญมากคือคนที่สอนตนเองได้ แล้วทำอย่างไรจึงจะสอนตนเองได้ ก็ต้องทำสมาธิทำใจหยุดนิ่ง เพราะเมื่อไรก็ตามที่ใจหยุดนิ่ง บุญละเอียดจะกลั่นใจให้สะอาดบริสุทธิ์ เมื่อใจสะอาดบริสุทธิ์ก็จะสอนตนเองได้ นะนี่เป็นคำสอนคุณยาย
อาจารย์อย่างคนทำทานเยอะแต่ไม่ค่อยนั่งเนี่ยเขาจะสอนตัวเองได้ไหมครับ
คือ ต้อง ก็แล้วแต่ คนอีกนะ การที่สอนตนเองได้ แต่ก็เรามาดูว่าทำไมจึงสอนตัวเองได้ ทำไมจึงสอนตนเองไม่ได้ และทำไมจึงต้องการเจริญภาวนาจึงสามารถสอนตนเองได้ การที่เรา จะสอนตนเองได้เราจำเป็นต้องเชื่อม กับผู้รู้ภายใน ผู้รู้ภายในเสียง ที่คล้ายคิดไปเองที่สอนตัวเรา คือเสียงของผู้รู้ภายใน แต่การที่จะเชื่อมกับผู้รู้ภายในได้เราจำเป็นต้องตั้งเครื่องรู้ เครื่องรู้จะเชื่อมกับผู้รู้แต่ถ้าเราไม่มีเครื่องรู้นะ เราก็จะเชื่อมผู้รู้ได้อย่างไรก็เหมือนกับ เครื่องรับวิทยุ หรือโทรทัศน์ในสมัยก่อนนะเขาจะมีการตั้งเสา โทรทัศน์ คือการ ก็เหมือนการตั้งเครื่องรู้นั่นแหละ มันเมื่อมีเครื่องรับ ก็ส่งมาให้ หรือวิทยุก็สามารถรับคลื่น ได้มันก็ต้องเปิดเครื่อง แล้วก็จูนคลื่น ต้องการสถานีไหน ก็ต้องจูนคลื่น เหมือนกัน เราจำเป็นต้องตั้งเครื่องรู้ ตอนนี้ถ้าเครื่องรู้ที่เราตั้งแล้วนะมันมีมลทินมาก เครื่องมันก็มันเหมือนทีวีที่มีภาพล้ม หยึกหยักหยึกหยักเป็น ไม่อาจรับภาพได้ไม่อาจรับภาพได้ก็เพราะมีมลทินมากมลทินก็ก่อนิวรณ์เป็นตัวก่อนิวรณ์ทำวุ่นวายสับสน ด้วย กามฉันทะบ้างด้วยความโกรธ ความขัดเคืองใจบ้าง ความง่วงเหงาหาวนอนบ้างความฟุ้งซ่านรำคาญใจบ้างลังเลสงสัยบ้าง นิวรณ์นั้นก็จะรบกวน ให้ ผู้รู้ ในการจะเชื่อมกับผู้รู้ ก็ต้อง มาทำสมาธิ นะเหนี่ยวนำเอาตั้งดวงรู้ขึ้นดวงรู้คือดวงสติขึ้น ดวงรู้ก็จะเหนี่ยวนำเอาพลังงานมาชำระมลทินอันตัวเป็นตัวก่อนิวรณ์ ที่ก่อให้เกิดความวุ่นวายสับสนนี่มันเบาบาง พอเบาบางในระดับที่เราสามารถ ที่ผู้รู้เขาสามารถ จะส่ง ข้อมูล มาถึงเราได้ คล้ายคิดไปเอง แต่ถ้าในหัวเรามันวุ่นวายสับสนก็คลื่นมันก็ ไม่สามารถ ดังนั้นเองเราจึงมีความจำเป็นต้องมา ฝึกฝนในการเจริญสัมมาสตินะ โดยการทำสมาธิทำใจหยุดใจนิ่ง บุญก็จะมาไหลผ่านมากลั่นใจให้สะอาดให้บริสุทธิ์ เมื่อใจสะอาดบริสุทธิ์ เสียง ภายในของผู้รู้ คล้ายคิดไปเอง ก็จะแนะจะนำจะสั่งจะสอนเราได้ นี่ การสอนตนเอง ซึ่งก็จำเป็นต้องมีบุญมากนะนี่คนมีบุญมากคือคนที่สอนตัวเองได้เพราะมีบุญมากพอเพียงพอที่จะขจัดนิวรณ์ ให้เบาสิ่งรบกวนให้เบาบาง ก็เสียงภายใน แต่ เราก็สามารถรับรู้ได้ คล้ายคิดไปเอง แต่ถ้าหากว่า ยัง อีกอันหนึ่งก็คือเราจำเป็นต้องศึกษาธรรมะด้วย นะ ศึกษาธรรมในขณะที่เราศึกษาธรรมะนะ เท่ากับเรากำลัง สนทนากับ มีเพื่อนอยู่เป็นสองเพื่อนฝ่ายกุศลที่ประกอบด้วยปัญญา ก็จะ คอยแนะนำสั่งสอนเราใหม่ๆก็ สุตามยปัญญานี่เราต้องจำเนื้อหาแห่งธรรมทั้งหลายได้ต้องจำให้ได้ พอจำได้แล้วนะ เราให้เรากำหนด ในหัวข้อธรรมนั้นๆกำหนดรู้ในหัวข้อธรรมนั้นๆดวงรู้ นะ ที่เรากำหนดที่จะรู้ ดวงรู้ก็จะตั้งขึ้นเหนี่ยวนำเอาพลังงานบริสุทธิ์เข้ามาชำระมลทินให้เบาบาง เบาบาง ในระดับที่ สามารถขจัดธาตุปิดธาตุบังได้เมื่อขจัดธาตุปิดธาตุบังได้ ผู้รู้ ก็จะละเอียดเข้ามาให้เรารู้ได้เข้าใจ ในหัวข้อธรรมนั้นๆได้แจ่มแจ้งมากขึ้นกว่าเดิม คล้ายคิดไปเอง ดังนั้นเองในทุกๆหัวข้อธรรมที่เราศึกษา เราจำเป็นต้องจำให้ได้ ถ้าจำได้เรา ก็สามารถที่จะ เชื่อมกับ ความรู้ภายในทำให้เราเข้าใจ ธรรม หัวข้อธรรมเหล่านี้ได้ละเอียดลึกซึ้งมากกว่าเดิม ได้ นั่นเอง เวลาเราศึกษาธรรมะ เราก็ต้องจำให้ได้ ว่าวันนี้ มีหัวข้อธรรมใดที่น่าสนใจที่เรา จำเป็นต้องกำหนดรู้ ให้จำให้ได้ เมื่อจำได้แล้วเราก็เมื่อจำได้เราก็ เวคราใดที่เราปรารถนาจะรู้ ธรรม อันลึกซึ้ง กว่าเดิม เราสามารถกำหนดหัวข้อธรรมนั้นขึ้นมา ได้ เพราะเราจำได้นะ หัวข้อธรรมเหล่านี้ก็จะเป็นเครื่องรู้ ให้ดวงรู้คือดวงสติได้เกาะได้อาศัย เหนี่ยวนำพลังงานอันบริสุทธิ์ที่ชื่อว่าบุญมาขจัดมลทิน อันเป็นธาตุปิดธาตุบัง อวิชชาปิดบังอะไรปิดบังปิดบังวิชา ปิดบังวิชาไว้อวิชชาปิดบังวิชานะเรียกว่า พอ บุญเข้าไหลผ่านเข้ามาขจัด ธาตุปิดธาตุบังเหล่านี้หมดไปผู้รู้ประจำวิชา ที่เราต้องการจะรู้ ท่านก็จะปรากฏ ขึ้นแล้วก็ถ่ายทอดความรู้ความเข้าใจ ให้เรา ได้รู้ได้เข้าใจ ลึกซึ้งมาก เองโดยอัตโนมัติ นี่ ก็เป็นอย่างนี้แหละว่าทำไมจึงต้อง อาศัย สติ กำหนดรู้ ให้บุญไหลผ่านเข้ามากลั่นใจให้สะอาดบริสุทธิ์ แล้ว เสียงภายในก็จะปรากฏขึ้น จ้ะก็มีอย่างนี้แหละนะ
ครับผมครับท่านใดที่มีคำถามอื่นเพิ่มเติมไหมครับเรียนเชิญนะครับ คำนี้ไม่มีแล้วครับพระอาจารย์ครับ
จ้ะ
ครับ
ตั้งใจบูชาพระนะ ทุกครั้งที่เราบูชาพระให้เราตรึกนึกถึงพระรัตนตรัยภายในเมื่อเรานึกถึงท่านเราจะปรากฏแสงสว่างในกลางท่านท่านจะปรากฏแสงสว่างในกลางตัวเราอีกทั้งเราและท่าน จะปรากฏสว่างในกลางของพระนิพพานกลางของผู้รู้ผู้มีอานุภาพอันไม่มีประมาณนับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน จะเห็นว่าการ ที่เรา พระนิพพานกับเรานั้น อยู่แทบจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มีผลต่อชีวิตเราอย่างยิ่งนะ ทั้งพระรัตนตรัย พระนิพพานอีกทั้งมหาปูชนียาจารย์ ล้วนแล้วแต่เป็นทางไหลผ่านของกระแสทานแห่งบุญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามาสามิ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระอาจารย์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับกราบ กราบ กราบ
ขออานุภาพอันไม่มีประมาณของพระนิพพานทั่วธาตุทั่วธรรมอีกทั้งขอบารมีธรรมหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายอาจารย์ขอได้โปรดเมตตาปกป้องคุ้มครองดูแลรักษาพวกเราทั้งหลาย ให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยให้มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงและแทงตลอดในวิชาธรรมกายอีกทั้ง มีมหาสมบัติ อัศจรรย์บังเกิดขึ้นมากมายติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ
สาธุกราบขอบคุณพระอาจารย์มากครับผม อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับสาธุ
สาธุจ้ะ